สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Legend Dino Dinosaur Battle นะครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่ 3 นะครับ ที่ตัวเกมเพิ่งเปิดมา ส่วน Code นะครับ ก็จะเป็น Code ทั้งหมดภายในเกมนะครับ ที่เขาปล่อยออกมาณตอนนี้นะครับ ผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถเอาไปกรอกใส่กันได้นะครับ ก็ไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วก็ กรอกคูปองนะครับ ผมจะไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับ เพราะว่าผมใส่ไปแล้ว ก็ประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึง เรื่องสิ่งสำคัญต่างๆภายในเกมนะครับ เพราะว่ายังไงก็ต้องมีคนสงสัยแน่ๆนะครับว่า เราควรปั้นตัวไหนดี ควรเล่นสายไหนดีนะครับ แต่ก่อนจะมาพูดถึงเรื่องนั้นนะครับ ผมจะพาไปดู การแพ้ทางของธาตุต่างๆก่อนนะครับ ก็ไฟจะชนะไม้นะครับ ไม้จะชนะน้ำนะครับ ส่วนน้ำจะชนะไฟสลับกันไปเลยนะครับ ส่วนแสงมืดก็แพ้ทางต่อกันนะครับ ประมาณนี้ ก็ความเสียหายที่จะทำเพิ่มเติมก็ 10% นะครับ แต่เมื่อเรา ทำความเสียหายต่อ ธาตุที่เราแพ้ทางนะครับ ก็จะ โดนลดไป 10% นะครับ ประมาณนี้โอเค งั้นก็ไปดู ในส่วนของสมุดภาพก่อนนะครับ ก็ตัวละครที่เราควรอัพตัวละครที่เราควรปั้นนะครับ ก็ เป็นตัวละครที่เรามีเยอะนะครับ เพราะว่า ตัวละครตัวหนึ่งนะครับ เราอัพเวลได้แค่50นะครับ ซึ่งมันก็จะตันแล้วนะครับ เราต้องใช้ ตัวละครตัวซ้ำนะครับ เพื่อมาวิวัฒนาการนะครับ มันก็จะแข็งแกร่งขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่วิวัฒนาการ มันก็จะค้างอยู่ที่เดิมนะครับ โอเคก็เป็นที่มานะครับว่า ตัวที่เรามีเยอะนะครับ ก็คือเราก็ควรปั้นไป แต่5ดาวมันสุ่มได้ยาก ก็จะมีน้อยคนก็จะมีน้อยครั้งมากๆนะครับ ที่จะ สุ่มได้ตัวซ้ำนะครับ ส่วนตัว4ดาวนะครับ ก็สุ่มยากเหมือนกันนะครับ แต่ก็ มีโอกาสที่จะได้สูงกว่านะครับ ก็สามารถปั้นได้นะครับ แต่ผมมองว่า อนาคตยังไงเราก็ต้องใช้5ดาวอยู่ดีนะครับ แต่ก็สามารถเอาปั้นไปใช้งานก่อนได้นะครับ ก็จะมีตัว5ดาวตัวหนึ่งนะครับ ที่เราสามารถปั้นได้ยาวๆเลยนะครับ ก็คือ หมาแสงนะครับ นี่นะครับตัวนี้ เป็นตัว5ดาวทำไมล่ะทำไมมันถึงปั้นสามารถปั้นได้ยาวนะครับ ก็ กดที่โปรไฟล์เรานะครับ เมื่อเราเวล50เมื่อเราเวล30นะครับ เราจะได้มา1ตัวนะครับ แล้วก็ กดไปที่กิจกรรมนะครับ เมื่อเราล็อกอินครบ7วันนะครับ เราจะได้มาอีก1ตัวนะครับ มันก็เลยสามารถเอามาวิวัฒนาการนะครับ แล้วก็สามารถปั้นได้ยาวๆเลย ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่มันแจกมา เพราะว่า ไดโนเสาร์ต่างๆนะครับ skill มันก็ไม่ได้โกงอะไรกันมากนะครับ แล้วมันก็จะเป็นการแพ้ทางต่อธาตุต่างๆนะครับ ซึ่งเราก็ ควรเล่นหลายๆธาตุนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะครับ มันจะแบ่งออกส่วนใหญ่นะครับ จะแบ่งออกเป็น3ร่างนะครับ ก็คือจะเป็นตัว5ดาวนะครับ ก็คือจะมี3ดาวเต็ม5ดาวนะครับ แล้วก็จะมี4ดาวเต็ม5ดาวสลับกันไปนะครับ ทั้งนั้นผมจะเรียกเป็นร่าง1ร่าง2แล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ ไม่งง ก็ เมื่อเราได้ตัวแรกมาครับ ก็คือจะเป็นร่าง1นะครับ มันจะมี skill ให้อยู่3 skill นะครับ ซึ่ง เราจะเลือก ไม่ใช่เลือกเลย เราจะได้มาแค่ skill เดียวนะครับ โดยการสุ่ม ซึ่งอันนี้ก็ต้องทำใจนะครับ ว่าเราจะได้ skill ที่เราไม่อยากได้ ก็มีนะครับ โอเค ส่วนเมื่อเรา วิวัฒนาการนะครับ เป็นร่าง2นะครับ เราก็ต้องมาสุ่มอีก3 skill อีกนะครับ ก็ skill ทั้งหมดก็จะมีอยู่3ช่องนะครับ ก็คือ3ร่างนะครับ ประมาณนี้ เราก็สามารถ reset skill ได้นะครับ ส่วนหิน reset นะครับ ตอนนี้มันยังไม่มีนะครับ อนาคตอาจจะมีกิจกรรมที่เราสามารถ ทำแล้วได้มานะครับ แต่ตอนนี้ก็ต้องเติมนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ reset นะครับ เพราะว่าอาจจะไม่คุ้มนะครับ ต้องรอร่าง3มาก่อน โอเคก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็ มาพูดถึงส่วนของ ค่า status ในเกมนะครับ แล้วกดที่วิจัยนะครับ ไม่ใช่สิ โอเคนะครับ นี่นะครับ ก็ความพลังนะครับ สายพลัง จะเพิ่มการโจมตีปกตินะครับ ส่วนเขี้ยวนะครับ มันจะมีเป็นสายต่างๆนะครับ พลังเขี้ยวหาง 3 สายนี้นะครับ ส่วนมันจะเพิ่มการโจมตีรุนแรง เคาน์เตอร์ หรืออะไรพวกนี้ ผมจะมาบอกอีกทีนะครับว่ามันคืออะไร ตอนนี้ถ้าเกิดพูดไปก็อาจจะงงอยู่นะครับ โอเค ก็สายเนี่ยจะแบ่งเป็นหลักๆก็คือพลังเขี้ยวหางนะครับ แล้วก็ป้องกัน ก็ มันคืออะไรนะครับ ก็มาดูที่นี่นะครับ มาดูในส่วนของ skill นะครับ อันนี้ก็จะเป็น skill นะครับ อย่างเช่น skill ตรงกลางนะครับ อันนี้หางหนามนะครับ ทุกคนจะเห็นฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ ของช่องนะครับ มันจะเขียนว่าความเสียหายหางคูณ 2.2 นะครับ ก็คือมันก็จะเป็นการใช้ค่า status นะครับ ของทางหางนะครับ คูณ 2.2 นะครับ ก็เป็น damage นะครับ ประมาณนี้ โอเค เราก็ต้องเอาให้ตรงสายด้วยนะครับ ว่า skill เราทำ damage ไปทางสายไหนนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ร่าง1กับร่าง2นะครับ จะเป็น skill ส่วนร่าง3นะครับ จะเป็น passive นะครับ จะเป็น passive skill ติดตัวนะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของโหมดสำรวจนะครับ เมื่อเริ่มต้นนะครับ ทุกคนจะได้ตัวละคร เริ่มต้นมา มันจะให้เลือกมีอยู่3ตัวนะครับ ก็คือจะเป็นตัวแต่ละธาตุมาเลย ก็คือจะมีธาตุไม้ไฟแล้วก็น้ำนะครับ แต่จะเป็นร่างหนึ่งนะครับของ4ดาว แต่เมื่อเรานะครับ ชนะบอสเขตภูเขาไฟนะครับ เราจะได้เลือกอีกครั้งนะครับ แต่จะเป็นร่าง2แทน ก็จะมีตัวนี้นะครับ ผมจะให้ดู นี่นะครับ เมื่อตอนต้นเกมก็จะมีให้เลือก3ตัวนะครับ ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ โอเค3ตัวนี้ แต่เมื่อเราชนะบอสนะครับ เขต พยายามเล่นไปนะครับ ชนะเขตภูเขาไฟนะครับ บอสเขตภูเขาไฟก็จะได้เลือกอีกนะครับ เป็นร่าง2มันก็นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของไอเทมนะครับ นี่นะครับ อัปเกรดไดโนเสาร์นะครับ แคปซูลอัปเกรดนะครับ อันนี้จะหายากมากๆในเกมนะครับ ก็ผมจะมาแนะนำนะครับ ว่ามันหาได้จากไหนบ้าง มันสามารถหาได้จาก อันนี้นะครับ กล่องนะครับ กล่องตอนเวล 11 12 13 นี้น่าจะมีให้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด แล้วก็ กิจกรรมประจำวันนะครับ login นี่ครับกล่องพวกนี้นะครับ ก็จะมีให้นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ได้เยอะที่สุดนะครับ ก็คือ อันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดู mission นะครับ อันนี้นะครับ mission สำคัญนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ mission สำคัญนะครับ ก็คือเราต้องผ่าน แพลตินัมใน arena นะครับ ก็คือระดับนี้นะครับแพลตินัม นี่นะครับ โอเค ก็ ผมจะพาไปดูอันแรกๆเลย นี่นะครับ พวกนี้นะครับ ตั้งแต่เส้นทางนักสำรวจมาจนถึง โลกลึกลับนะครับ เราจะได้เป็นกล่องนะครับ ซึ่งมันจะมีแคปซูลอยู่ในนั้นประมาณ 5-20 นะครับ ตามระดับมาเลย แต่ 20 นี่ก็มันได้แค่ไม่กี่กล่องแล้วก็สุดแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ แคปซูลก็จะหาได้ประมาณนี้นะครับ แล้วก็อาจจะมีที่ร้านค้านะครับ สามารถหาซื้อได้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็พูดถึงเรื่องของวิจัยแล้วกันนะครับ โอเค ส่วนการอัพค่า status นะครับ ก็ มาที่วิจัยค่าสถานะนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นการ อัพ แต้มค่าสถานะนะครับ ส่วนแต้มนี่เรา เอามาจากไหนนะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วกดบวก นี่นะครับ เป็นการย่อยตัวละครครับ ที่เราไม่ได้ใช้ ก็เมื่อเราเอามาย่อยนะครับ เราจะได้เป็น2ชิ้นนะครับประมาณ2ชิ้น 3 ชิ้นนะครับ เมื่อเรารวบรวมได้10ชิ้นนะครับ แล้วก็บวกของเงินนะครับ แล้วกดรับ เราจะได้มาแต้มเดียวนะครับ ซึ่งก็ ใช้เยอะอยู่นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับ ก็ ID นี้ที่ผมเล่นมาก็ถือว่าเกลืออยู่นะครับ เพราะว่า สุ่มไปก็ ม่วงนี่ผมสุ่มได้มาอย่างเยอะเลยนะครับ แต่ตัวทองนี่แทบไม่ออกเลย แล้วก็มานี่นะครับศึกกระชับมิตรนะครับ อันนี้จะเป็นการแอดเพื่อนนะครับ แล้วมาต่อสู้ท้าดวลต่อสู้นะครับ เราจะได้นี่นะครับ เหรียญ มันเรียกว่าเหรียญอะไรวะ แต้มมิตรภาพนะครับ โอเค จะเอามาสุ่มนะครับ นี่นะครับ สามารถเอามาใช้สุ่มได้ แล้วก็เมื่อเรารวบรวมเหรียญนะครับ เราก็จะปลดล็อกของรางวัลข้างล่างนี้ได้นะครับ ก็มีมากมายเลยนะครับ ก็สามารถแอดเพื่อนแล้วก็มาสู้กันได้นะครับ โอเค แล้วผมก็สุ่มเลยแล้วกัน ได้1ดาวมา ก็ตอนนี้ผมก็ มาดูที่อันดับนะครับ ตอนนี้ผมก็ อันดับ2นะครับของตัวเกม ก็ตอนแรกอันดับ1นะครับ แต่มีคนขึ้นมาละ ก็คิงหน่อยแล้วกันนะครับ โอเค ผมก็อยู่อันดับ2ของตัวเกมนะครับตอนนี้ แล้วก็ในส่วนของกิลด์นะครับ ในกิลด์ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรมากนะครับ ก็จะเป็นการ เช็คของรางวัลประจำวันนะครับ แล้วก็ การขอของ เพื่อนร่วมทีมนะครับ ให้เขาช่วยส่งมานะครับ แต่ตอนนี้ผมยังเข้าไม่ได้นะครับ เพราะว่าเพิ่งออกมา ติด 24 ชั่วโมงอยู่นะครับ แล้วก็เครื่องฟักไข่นะครับ โอเค 3งั้นก็เปิดเลยแล้วกัน ในเกมก็จะมีไข่นะครับ ให้เราสามารถฟักได้ โดยที่ไม่ต้องสุ่มกาชานะครับ ส่วนเครื่องฟักเราก็ปลดล็อกตามเลเวลนะครับ ไข่ก็จะมีหลายใบนะครับ มีทั้ง เปิดได้ 4-5 ดาวนะครับ แบบสุ่มนะครับ 3-5 ดาวนะครับ ก็ประมาณนี้ ตอนนี้ก็ตี 2แล้วเดี๋ยวผมว่าเอาไปนอนละ ผมเปิดทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน 3-5 ดาว แล้วก็พวกของรางวัลเราสามารถดูทางโฆษณาได้ฟรีนะครับ ก็ได้เยอะมาเลยนะครับ ผมก็ดูไปหมดละทุกวัน โอเค แล้วก็ในส่วนของอุปกรณ์นะครับ ในส่วนของผสมนะครับ แล้วก็มาที่ไอเทมนะครับ มาที่อุปกรณ์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะครับ มันก็สามารถช่วยเพิ่มค่าสถานะต่างๆให้เราได้ครับ อย่างเช่นนี้ พลังบวก 36 หางบวก 34 นะครับ เราก็สามารถคราฟมา แล้วก็นำมาใส่ให้ตัวละครเราได้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้ ส่วนการคราฟเราก็ต้องใช้ วัตถุดิบนะครับ ในการคราฟ นี่นะครับ ส่วนวัตถุดิบเราก็สามารถอัพขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็ไปหาจากการสำรวจนะครับ ในแบบต่างๆก็จะมีให้นะครับ วัตถุดิบ แล้วก็ร้านค้าก็จะเป็นการสุ่มนะครับ จะมีให้สุ่ม กาชานะครับ แล้วก็ของรางวัลต่างๆนะครับ แล้วก็ให้เติมนะครับ แล้วก็จะมีร้านค้าอารีนานะครับ เมื่อเราสู้ต่อสู้อารีนาเราจะได้เหรียญมานะครับ ในการซื้อของนะครับ ส่วนของไอเทมต่างๆ ก็จะแบ่งเป็นลีกไปนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ ก็ผมขอจบคลิปไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชม